โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำท่า tail slide กันนะครับผม ซึ่งท่า tail slide มันจะเป็นเอ่อการเล่นบนบล็อกกับราวเหล็กนะครับผม อ่ะการเล่นบนบล็อกก่อนแล้วกัน การเล่นบนบล็อกนะครับผมมันมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม คือเราถ่ายสเก็ตบอร์ดมา แล้วเราก็ ollie แล้วก็ใช้ ด้าน tail ของเราอะ ให้มันอยู่ตรง ขอบขอบบล็อกนะครับผม ปึ๊บ pop ollie มาปึ๊บให้มันอยู่ตรงขอบขอบบล็อกแล้วก็ไหลไปงี้ ท่านี้นะครับผม ผมอยากฝึกมันมากๆเลยนะครับผม ไปะ เดี๋ยวเราไปลองฝึกกันเลย มา เดี๋ยวต้อง ollie กันนะครับผม ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ warm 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 นิ้วก่อน โอเค เดี๋ยวไฟโอให้ดู เอ้ยไม่ใช่เลย ไฟโอกูพูดถึงกูเนี่ย เดี๋ยวลองอันนี้ให้ดู fifty guy นะครับผม fifty guy อืม อืม เอาเป็นว่าช่างมันเถอะผม ไปเดี๋ยวเราไปทำท่า tail slide กันเลยนะครับ เฮ้ย เกือบเกือบลงแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่เห็นหน้าผมนะครับผม เพราะผมแบบ เพราะผมแบบจะเล่นแบบจริงจังนะครับไป หมดแล้วครับทุกคน นะเดี๋ยวดูนี้ให้ดี ว้าวท่านี้ ท่านี้นะครับผมโคตรง่ายเลยนะคะบอกไว้ก่อน เป็นไงล่ะครับผมผมก็ทำได้อะครับ ต่อไปผมจะลอง tail slide มานะครับผม tail slide มา แล้วก็ลงมาแบบ shove it หรือ pop shove it นั่นเองครับผม เดี๋ยวขอทำ shove it ก่อนนะครับผม อืม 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 อ่ะติดละ เดี๋ยวขอทำ pop shove it นะครับผม อ่าติดนะครับผม มา ทำกันเลย เฮ้ยติดนะครับ ติดนะครับ แต่เมื่อกี้ลงแบบ น่าจะเป็น pop shove it นะครับผม เดี๋ยวผมจะลงแบบ shove it นะครับ ไม่ได้นะครับผมผ่าน อ่ะ ตอนนี้ลงแบบ shove it เรียบร้อยแล้วนะครับผมเย้วู้ ต่อไปผมจะลองเป็นราวเหล็กกันนะครับผม นี่ครับราวเหล็กของผมนะครับผม อันนี้เป็นไม้นะผมพ่อผมทำให้ เดี๋ยวขอ tail slide ก่อนเลยนะ โอเคนะทุกคน โอเคนะ โอเค โอเคนะ โอเค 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 โอเคนะครับ โอเค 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 เออ ด้านนี้เป็นยาก ตรงนี้มันก็หินด้วยว่ะ ว้าว ท่านี้ครับผม เล่นง่ายมากๆสำหรับราวเหล็กนะครับผม มันราวเหล็กตรงไหน มันราวไม้ชัดๆเด็ <laughs> ค้างไปหนึ่ง ค้างไปสองวิ ไปผมจะทำ เดี๋ยวผมจะทำ tail slide แล้วก็ shove it ลงมานะครับผม อืม ยากอยู่ ยากอยู่ อ่า หนึ่งแล้วครับ ติดละ ติดละ นี่นะครับผม ผมก็จะมา สามร้อยหกสิบ flip นี้ข้ามนี้ให้ดูนะครับผม ผมเพิ่งทำเป็นวันนี้เลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะผม ไม่เห็นไหมเนี่ย ไม่ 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 ไม่ข้ามราวเหล็กดีกว่า ผมจะลองทำให้ดู ว้าว ติดเลยอ่ะทุกคน เมื่อกี้ติดเลยอ่ะ โคตรเท่อ่ะ เอาไหม คือการทำ สามร้อยหกสิบ flip นะครับผม เราต้องทำการ ปัดแผ่น pop shove it นั่นเอง ทำท่า pop shove it แล้วก็ไปเตะ flip นะครับผม แล้วก็มันจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้นะครับผม โอเค อุ้ยลงสวยนะเมื่อกี้ โอ้โห ก็เสร็จไปกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไอเมื่อวานก่อนนะครับผมที่ผมบอกว่าผมจะเอ่อจะมาทำคลิปเกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดใช่ไหมครับทุกคน แต่คือ ผมลืมมันนะครับผม ว่าผมต้องทำคลิปเกี่ยวกับเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับผมก็ขออภัยทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็ขอโทษจริงๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำให้แน่นอนนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้ผมจะทำให้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผม บายบายนะครับทุกคน จุ๊บจุ๊บ